ข่าวดี เริ่มใช้สิทธิได้แล้ววันนี้ ใช้สิทธิเรื่องอะไร ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมดเขตยืนยันตัวตนรอบเก็บตกวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก เริ่มใช้สิทธิวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกหก ถือเป็นวันสุดท้ายที่ผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรอบเก็บตกจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนจะต้องยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสินและธกส.เพื่อที่จะได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกหก เป็นต้นไปที่สำคัญยังจะได้รับวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคกับร้านธงฟ้า ย้อนหลังงวดเดือนเมษายน หกหก วงเงิน สามร้อย บาท ส่วนคนที่ผ่านคุณสมบัติแต่ไม่ได้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก สามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารทั้งสามแห่งข้างต้นตามวันเวลาที่หน่วยงานกำหนดแต่จะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยรายละเอียดช่วงเวลาการยืนยันตัวตนและวันที่เริ่มใช้สิทธิ ไทม์ไลน์ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบเก็บตก ช่วงเวลายืนยันตัวตนและเริ่มใช้สิทธิได้รับสิทธิ วันที่ สี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เริ่มใช้สิทธิวันที่ สิบแปด พฤษภาคม วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคร้านธงฟ้าของเดือนเมษายน หกหก จำนวน สามร้อย บาท วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกหก เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคร้านธงฟ้า นับจากเดือนเมษายน หกหก โดยให้ย้อนหลังไม่เกิน สาม เดือน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกหก เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกหกวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคร้านธงฟ้า นับจากเดือนเมษายน หกหก โดยให้ย้อนหลังไม่เกิน สาม เดือน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก เป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกหก หรือเดือนถัดไปตามเงื่อนไขการได้รับสิทธิหลังยืนยันตัวตน ไม่ได้รับสิทธิย้อนหลังโดยจะได้รับสิทธิเฉพาะเดือนที่กระทรวงการคลังดำเนินการตั้งวงเงินให้ ทั้งนี้ในการยืนยันตัวตนผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ สมาร์ทการ์ด และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เนื่องจากการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้าจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิโครงการ สะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการหากภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคต ทั้งนี้ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ